ชื่อนายสวัย เล่าวงศา ขับรถแท็กซี่เริ่มมาขับเมื่อก่อนก็ ทำงานเมื่อก่อนทำงานรีดผ้าอยู่อ้อมน้อยครับไปมีครอบครัวอยู่บ้านนอกก็พี่น้องมาขับแท็กซี่ก็เลยมาขับกับเขา
เหมือนชวนกันมาใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ขับมากี่ปีแล้วทั้งหมด
23 ปีครับ
วันแรกที่ขับแท็กซี่รู้สึกยังไงบ้าง ใส่เสื้อละมีเสื้อละ
มีเสื้อตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอแล้วจำทางได้เหรอ
<laughs> ก็อาศัยผู้โดยสารครับ
ผู้ชายบอกทาง
บอกทางด้วย
อ๋อเหรอแล้วมีเหตุการณ์อะไรแบบน่าประทับใจบ้างไหม ตอนขับครั้งแรกเลย จำได้ไหมว่าไปส่งใคร
ไปส่งเที่ยวแรกอยู่ไหนอยู่พระราม 2ครับ ไกลครับ
ไปแล้วกลับถูกไหม
ไปก็ผู้โดยสารเรียกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ มาถึงบ้านนะ เมื่อก่อนออกกะกลางวันออกตี 2เข้าบ่าย 2
แต่ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอาชีพอิสระเองใช่ไหมเป็นรถของเราเอง
ครับ ครับ รถเช่าเมื่อก่อนขี่รถเช่าพี่เพิ่งมาซื้อรถได้ประมาณ10 ปีนะ
เส้นทางหรือพื้นที่ที่พี่ชอบขับณปัจจุบันอ่ะคือเส้นทางไหนเพราะอะไร
ส่วนมากผู้โดยสารเรียกไปไหนก็ไปหมดนะครับ
อ๋อเราไม่เลือกผู้โดยสาร
ไม่เรียกครับไปหมดนะ
ไปหมดเลยไม่ปฏิเสธเลยไม่มีแก๊สหมด
ครับ ไม่มีครับ <laughs> ส่วนมากรัชดาครับเขาลาดพร้าวเนี่ยครับ
ก็แถวๆนี้เนาะไม่ไกล
ครับแถวหมอชิดแถวอะไรเนี่ยครับ
ส่วนมากคนลูกค้าที่จะเยอะเนี่ยเยอะตามกลางคืนเยอะไหมพวกร้านผับหรือร้านอาหารอะไรเงี้ยหรือว่าตรงไหนที่เราคิดว่าคนเยอะตรงนั้นอะ
แถวสุขุมวิทครับ
แต่รถติดนะ
ครับทองหล่อรัชดาครับ
เพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม
ครับผมกับทุกวันแถวพหลโยธินก็เยอะนะครับเพราะมีผับ
เคยเจอเหตุการณ์ที่เถียงกันในร้านบ้างไหม
พี่ไม่เคยเจอนะส่วนมากเป็นแต่ขี้เมา เขาอ้วกใส่รถเราก็บอกเขา บางทีเขาน้องอ้วกใส่รถก็เอาค่าล้างรถ ไม่พี่อย่าไปจ่ายเขาพี่บางทีพี่ก็เอาน้ำอยู่ท้ายรถใช่ไหมไปล้างออกแล้วก็วิ่งมาเด็กปั๊มเขาไม่ล้างส่วนมากไปเดียพวกขับรถตามถนนแหละทะเลาะกันรถมันสีเดียวเขาบอกว่าคิดว่าพี่ผมไม่รู้เรื่องอะไรแล้วผมบอกว่าจากในซอยเขาทะเลาะเขาขี่ตามมาพี่ก็บอกว่าพี่ ผมไม่ได้เป็นอะไรนะผมไม่ใช่รถผมนะก็บอกเขาผู้โดยสารก็นั่งอยู่ในรถด้วย
ผู้โดยสารก็ช่วย
ผู้โดยสารช่วยผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างหลัง
ตอนนี้รายได้เป็นไงบ้างกับต่างกับเมื่อก่อนเยอะไหม
โอ้ ทุกวันไม่ค่อยได้เลยนะ
พอคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ส่วนมากแก๊ป โบ๊ทอะไร ครับรถไฟฟ้าก็ส่วนมากวิ่งตามรถไฟฟ้าจะไม่ได้เลยนะส่วนมากเขา ฝนตกเขาจะมาเรียกเราเข้าซอย จากหน้าบ้านเราใช่ไหม เข้ามาในซอย40-50 บาทไม่ได้เลยนะทุกวันนี้ครับ
ทำไมถึงไม่ขับแอปด้วยอ่ะวิ่งแกร็บด้วยอะไรด้วยอ่ะทำไมไม่ขับพร้อมกันหมดเลย
โอ้ แก๊ปมันไม่คุ้มครับ เพราะว่าแก๊ปมันเขากินเราเยอะ ครับครึ่งต่อครึ่งเราคนทำงานเขาอยู่เฉยๆ พี่วิ่งแต่โบ๊ทนะเพราะว่าโบ๊ทเขาให้ราคาตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลย เวลาเราไปส่งปุ๊บ ถ้ารถติดเขาจะเพิ่มให้เรา ราคามันจะเท่ามิเตอร์เลยนะโบ๊ท
คิดยังไงกับปัญหาเรื่อง แท็กซี่ที่ ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องแอปขับแอปอะที่มีความเห็นยังไงคะ พวกแอปแก๊ปอะไรพวกนี้
โอ้ยส่วนพี่ไม่อันนี้ไม่ค่อย กับเขาหรอกแล้วแต่
จริงๆมันอยู่ที่คนใช่ไหม
มันอยู่ที่คน เราจะสมัครก็ได้เราไม่สมัครก็ได้เพราะว่า ทางเลือกมันเยอะ เราสมัครแก๊ปก็ได้สมัครโบ๊ทก็ได้แล้วแต่ ส่วนมากพี่โบกรายทาง กับ อันส่วนเราขับรถไปผู้โดยสารก็โบก
แล้วปีไปสนามบินบ้างไหม
ไปครับ
บวกเพิ่มป่ะ
ไม่บวกพี่ไม่เคย
คือราคาตามมิเตอร์เลย
มิเตอร์ครับ
ที่เจอ ในระหว่างทำอาชีพเนี้ยมันมีอะไรบ้างคะ ปัญหาที่ต้องเจอแต่ละวันเนี้ย
แต่ละวันก็นี่แหละเพื่อนร่วมถนนนี่แหละครับ
หนักๆเลยคือพวกร่วมทางบนถนนนะ
เพื่อนร่วมทางถนน
ขับรถไม่ดี
ขับรถบางทีปาดซ้ายปาดขวาบางทีพวก รถแก๊ปเนี่ยรถแก๊ปน่ากลัวมากรถแก๊ป
รถแก๊ปที่เป็นแท็กซี่แก๊ปหรือเป็นแก๊ปทั่วไป
แก๊ปมอเตอร์ไซค์แหละปาดซ้ายปาดขวา
ดูเหมือนกัน
หน้าบางที มันผ่าไฟแดงมารถพวกรถเก๋งพวกอะไรเขาชนน่าสงสารอยู่สงสารแก๊ปหมดแหละมันนอนกิ้งอยู่บางทีพี่ไม่อุ้มขึ้นนะ
โอ้เหรอไปช่วยเขา
ไปช่วยเขาเขาว่าโอ้ขับรถทำไมขับแบบนี้เขาบอกว่าเขารีบทำเวลา
มันต้องทำรอบ
ทำรอบมันได้
ตั้งแต่ที่ทำอาชีพนี้มา เราภูมิใจอะไรบ้างในอาชีพ
ก็คิดว่าอาชีพตัวนี้อาชีพอิสระมันไม่มีใครบังคับเราเลี้ยงอาชีพเลี้ยงอันนี้เลี้ยง
ครอบครัว
ขับผมครอบครัวได้
เคยมีคนดูถูกว่าเอ้ยขับแท็กซี่อะไรเงี้ย
บางทีก็มีครับบางทีเขาว่าคนขับแท็กซี่อย่างนู้นอย่างนี้เขาก็มีคนพูดไป เยอะๆนะครับ
แล้วเราทำไง
พี่ก็ไม่พูดไม่พี่ไม่สนเพราะว่าอาชีพเราใช่ไหม
อยากบอกอะไรถึงเพื่อนร่วมอาชีพบ้าง
ทำมาหากินสุจริตครับ ซื้อ
ไม่โกงผู้โดยสาร
ครับ ขับรถปลอดภัยเราส่งผู้โดยสารถึงที่ครับ
คิดยังไงกับคำพูดคนในปัจจุบันที่บอกว่าแท็กซี่แบบนักเลงมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยพี่จะตอบเขาว่าอะไร
อันนั้นส่วนมากเป็นรถป้ายดำครับ
คืออะไรรถไฟดับ
รถป้ายดำรถป้ายขาวเราพวกแบบรถพวกรถเก๋งเขาจะรถเก๋งรถแท็กซี่หมดอายุเขาจะไปจอด เรียงกันเขาจะไปตั้งเป็นบินนะเป็นกลุ่ม
อ๋อเป็นวินเลยเหรอ
ครับ
วินแท็กซี่
ครับเขาไม่วิ่งมิเตอร์นะเขาจะเหมา
แสดงว่าเขาผิดกฎหมายถูกปะ
ผิดกฎหมายครับแทนที่ขนส่งจะปราบปรามนะเขาไม่ปราบปรามมีทุกที่ครับสุขุมวิทสีลม ตามที่อันผับท่องเที่ยวใหญ่ๆมีหมดทุกที่ครับ
ก็คือเขาจอดนิ่งเลย
จอดนิ่งเลยครับ
ที่จอดนิ่งเพราะว่าเขาไม่สามารถขับไปไหนได้เพราะว่ากลัวโดนจับหรือยังไง รอลูกค้า
เขารอลูกค้าเขารับแต่ต่างชาติคนไทยเขาจะไม่รับเลยนะ
อย่างนี้เราขับแท็กซี่เราต้องมีการต่อสอบต่ออายุไหมคะหรือว่าพี่สอบปุ๊บได้เลยได้ใบต่ออาชีพ
ไอ้ขับแท็กซี่นี่ ใบขับขี่นี่เราต้องต่อ อายุ ได้แค่12 ปีแล้วพี่อีก2 ปีก็หมดอายุแล้ว
ถ้าหมดแล้วทำไงต่อ
หมดอายุก็เป็นรถเก๋ง ทำสีใหม่เท่าทำสีใหม่ก็ขายทิ้ง ประมาณ10 กว่าปีก่อนน่าดี
ก็ปีก่อน ออกไปขับตี 2 กลับมาบ่าย
ครับ
2
ครับ
ได้เงินวันละเกือบ2,000
2,000วันนั้นก็2,000 กว่าบาทครับ
แล้วตอนนี้เวลาขับอ่ะ
ทุกวันนี้500-600 700-800ทุกวันพี่มาขับกลางคืนเมื่อก่อนพี่ขับรถเช่าใช่ไหมเช่าเขากาดหนึ่งก็500ใช่ไหม ค่าก๊าซก็400ก็เหลือวันละ1,000 กว่าบาท บัตรทุกวันพี่มาซื้อรถเองใช่ไหมก็ได้วันละ700-800ค่าก๊าซก็300บางทีก็เหลือ400-500เข้าบ้านเดี๋ยวนี้พี่ออกบางทีก็4 โมงเย็น5 โมง
แล้วกลับอ่ะ
กลับก็ตี 3ตี 4
สลับกับเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ครับมันไม่ได้กลางวันมันไม่ได้
แล้วช่วงกลางคืนช่วงเวลาไหนที่คนเยอะที่เราได้ลูกค้าเยอะ
ประมาณ5 ทุ่มถึงตี 3
แถวไหนขับ
ทองหล่อสุขุมวิท
ช่วงนั้นรถติดอยู่ปะ
ติดครับ
อยากฝากอะไรถึงอาชีพนี้บ้างคะ
อยากให้เพื่อนๆทุกคนขับแท็กซี่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับซื่อสัตย์